หลักการทานอาหารที่ง่ายที่สุดให้นึกถึงอย่างนี้ โลกนี้มีสารอาหารสามตัว โปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต อันไหนตัดแล้วไม่ตาย แปลว่ามันเป็นส่วนเกิน เราก็ตัดส่วนเกินทิ้งไป เหลือโปรตีนกับไขมัน ฟังเสียงร่างกายตัวเองเถิด ขงจื้อท่านบอกไว้ว่าชีวิตเป็นเรื่องง่ายดาย แต่เรานี่แหละที่เป็นคนทำให้มันวุ่นวายมากไปเองเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราใช้ไขมันแทนพลังงานแล้ว ก็คือเมื่อเราข้ามมื้อแล้วเราไม่รู้สึกอะไรเลย มันมีสามคำ คีโตซิส Fat Adapted และ Keto Adapted คีโตซิส คือการใช้ไขมันเป็นพลังงาน Fat Adapted คือร่างกายปรับแล้วที่จะใช้ไขมันเป็นพลังงานได้ ดังนั้นเมื่อไม่ได้ทานอาหารระหว่างมื้อ เช่นทานเช้าแล้วไปทานอีกทีเย็น นั่นคือคุณสามารถใช้ Fat หรือไขมันเป็นพลังงานได้ นั่นคือขั้นที่สอง เขาเรียก Fat Adapted แต่ขั้นสุดยอดเขาเรียกว่า Keto Adapted นั่นหมายความว่าขณะที่คุณไม่ได้ทานอะไรเลย ทานมื้อสุดท้ายเย็นเมื่อวาน แล้วตื่นเช้ามายังไม่ทานอะไรเลย ไปออกกำลังกายได้อีก นั่นล่ะคือ Keto Adapted คีโตสร้างกล้ามเนื้อได้มากน้อยแค่ไหน กล้ามเนื้อคืออะไร กล้ามเนื้อคือโปรตีน คีโตไม่ได้ห้ามกินโปรตีน กินโปรตีนได้เต็มที่ ดังนั้นโปรตีนเมื่อย่อยสลายออกไปแล้ว ก็กลายเป็นกรดอะมิโน ใช่ไหม กรดอะมิโนเหล่านี้เนี่ยมีหน้าที่ไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่สึกหรอจากการยกเวทไง การทานคีโตไขมันในเลือดอันตรายไหม ไม่เป็นอันตราย เพราะไขมันเป็นเรื่องปกติ เพราะร่างกายเราใช้ไขมัน ก็ต้องส่งไขมันออกไปทางเลือด ผื่นคีโตเกิดจากอะไร ง่ายนิดเดียว ตลอดระยะเวลาทั้งชีวิตเราที่สะสมไขมันมา มันมีสารพิษอยู่ในนั้นด้วย ไอสารพิษเหล่านี้เนี่ย พอเราสลายไขมัน สารพิษมันก็ออกมา มันก็เป็นผื่น เป็นเรื่องปกติ สักพักเดี๋ยวมันก็หาย